อันนี้เหมือนแบบเคยเห็นตามพวกแบบว่าหนังสายลับอะไรอย่างงี้ปะ อันนี้เหมือนโดนัลด์ดัก <laughs> แล้วก็ฝากถึงนายกในประเทศที่ร้อนๆแถวที่คุณมาด้วยอะนะ ก็อันนี้ก็คือเป็นที่ประกาศนะคะ เดี๋ยวทุ่มด้วยโพเดียมเลย อ่ะ อันนั้นไม่ใช่ประเทศสหรัฐ เอ๊ะ ประเทศอะไรนะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ TangTang Channel แฮะ <laughs> วันนี้นะคะ ตังตังจะพาไปเที่ยวค่ะ ถึงแม้ว่าจะเป็นสถานการณ์โควิดสิบเก้า นะ แต่ตังตังจะดื้อค่ะ เพราะว่าจะพาทุกคนไปเที่ยวสหรัฐอเมริกา แล้วก็ไม่ได้เที่ยวที่ธรรมดาด้วยนะคะ เพราะว่าเราจะไปที่ White House หรือว่าทำเนียบขาว เออ ไปกระทบไหล่แบบโดนัลด์ทรัมป์เลย จะเจอโดนัลด์ทรัมป์ไหม เดี๋ยวไปดูกันนะคะ ไปด้วยกัน ไป นี่ค่ะ ตอนนี้นะคะเรากำลังอยู่หน้าทำเนียบขาวค่ะ อันนี้น่าจะเป็นเวลาประมาณหกโมงเช้านะคะ นกกาโบยบินออกหากินล่าเริงแจ่มใสยิ้มรับวันใหม่ยิ้มให้แก่กัน นี่พระอาทิตย์กำลังขึ้นเลยนะคะ มีทั้งสายลมแสงแดดแล้วก็ส่องเรา เฮ้ย เราสามารถดูโดยรอบได้ด้วยนะคะ นี่ ด้านหน้าประตูทางเข้าเนี่ยก็จะมีน้ำพุด้วยเห็นไหมคะ ตอนนี้เรากำลังเดินเข้าไปด้านในค่ะ The People's House นะคะ ข้างในจะมีอะไร อันนี้ก็คือเป็นที่ประกาศนะคะ เดี๋ยวทุ่มด้วยโพเดียมเลย อ่ะ อันนั้นไม่ใช่ประเทศสหรัฐ เอ๊ะ ประเทศอะไรนะ อันนี้ก็อาจจะเป็นที่ที่แบบว่าเอาไว้แถลงข่าวใช่ไหมโอ้ นี่ปูด้วยพรมแดงนะคะ มีเปียโนแบบนี้ด้วย โอ้โห ทั้งสวยงามจริงๆนะคะ จริงๆแบบนี้ก็ดูแอบหลอนเหมือนกันนะ <laughs> รู้สึกว้าวเออ สวัสดีค่ะเออว่าไงนะว่าไงว่าไง ก็ยินดีนะที่เข้ามา เอ๊ะ เอาไม่ใช่บารักหรออย่างนี้ ก็ยินดีนะที่เข้ามาสู่ด้านในนะ ก็ทำตัวแบบว่าตามสบายเลย ถึงแม้ว่าตอนนี้เนี่ยผมจะไม่ได้ดำรงตำแหน่งแล้วก็ตามเนี่ยนะ แล้วก็ฝากถึงนายกในประเทศที่ร้อนๆแถวที่คุณมาด้วยอะนะ ก็ให้เขานะสู้ต่อไปสู้ๆ ห้องนี้น่าจะเป็นห้องประชุมเนาะอะค่ะ นี่ก็จะมีเก้าอี้หลายตัวเลยทีเดียวนะคะ พร้อมกับนี่รู้สึกว่าพรมของเขาเนี่ยก็จะมีเป็นแบบว่าพื้นสีแดงแล้วก็เป็นดาวใช่ไหม เหมือนแบบเป็นธงชาติอเมริกาที่จะมีดาวนะคะ รู้สึกว่าใกล้ชิดกันมากเลยเนาะ เป็นการประชุมที่ใกล้ชิดมากๆเลยอะ <laughs> ติดกันเลยนะคะ ไม่มีที่ว่าง หุยอันนี้เหมือนแบบเคยเห็นตามพวกแบบว่าหนังสายลับอะไรอย่างงี้ปะ อันนี้เหมือนโดนัลด์ดัก <laughs> อันนี้แบบเหมือนเคยเห็นตามที่หนังต่างๆอ่ะ แล้วก็จะเป็นแบบ Prime Minister นะคะ ประธานาธิบดีหรือว่ารองประธานาธิบดีแบบว่านั่งอยู่แล้วก็มีคนแบบกระซิบว่าท่านครับตอนนี้เครื่องบินกำลังจะตกแล้วครับ เราจะทำยังไงกันดี ติดต่อหัวหน้าฝ่ายกองทัพด่วนเลย เราต้องสั่งซื้อรถถังเพิ่ม <laughs> อีกแล้วค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกห้องประชุมคือเป็นอีกหนึ่งห้องนะคะ อันนี้ก็จะเป็นคนละสไตล์กันเนาะ เมื่อกี้ก็จะดูเป็นแบบว่าแนวแบบว่าฐานทัพฐานทัพหน่อย อันนี้ก็จะดูเป็นแนวแบบว่า relax ออกแนว country นิดนึง มาถึงห้องนี้นะคะ เป็นห้องของรองประธานาธิบดีค่ะ เฮ้ยตังว่ามันถูกตกแต่งด้วยแบบมีความหวานละมุนอยู่ในนั้นปะคือแบบว่าดูจากโซฟาที่นั่งแล้วเป็นลายดอกไม้อะไรอย่างเงี้ย ดูไม่ได้แบบว่าขึงขังเท่าไหร่นักนะคะ ก็เป็นห้องที่แบบว่าเรียบง่ายนะ ไม่ได้หวือหวาหรือแบบว่าไฮโซไฮเทคอะไรมากมายนะคะ อ้าว สวัสดีค่ะ ครับ เป็นไงบ้างครับ ได้ไปดูนะ ก็อ่ะคุณก็มองรอบๆห้องนี้ไปด้วยแล้วกัน อันนี้เป็นแอปเปิลอาบยาพิษนะ ถ้าสมมุติว่าคุณเคยดูเรื่อง Snow White กับคนแคระทั้งเจ็ดเนี่ย สั่งให้คนเนี่ยนะปลูกต้นแอปเปิลเอาไว้รอบๆทำเนียบขาวเลย เสร็จแล้วก็อาบยาพิษเอามาไว้ในตะกร้าตรงนี้นะ อันนี้ก็คือห้องทำงานของผม ยังอยู่ไหมอ้าวไม่อยู่แล้วอ่ะ อันนี้ก็น่าจะเป็นห้องที่ทุกคนคุ้นเคยจากหนังหรือว่าภาพยนตร์หลาย ๆ เรื่องก็คือห้องของประธานาธิบดี จริง ๆ มันก็ดูเรียบง่ายมากเลยเนาะ แต่ว่าก็คงแบบมีราคาแพงอ่ะ ดู detail โต๊ะดิ คือแบบว่ามันแกะสลักแบบละเอียดละออ ชดช้อย งามงดง้อยนะคะ อันนี้จะต้องเป็นประตูลับแน่ ๆ เลย ทุกคนเห็นประตูตรงนี้ไหม มันจะต้องเป็นประตูลับ แต่ว่ามันดูไม่ค่อยลับเท่าไหร่เลย เพราะว่าขนาดอย่างเงี้ยมองไปก็รู้ว่าเป็นประตู <laughs> ประตูลับที่ไม่ลับนะคะ เป็นซิงเกิลใหม่ของเกสโนวาตอนนี้นะคะเราออกมาอยู่ที่ระเบียงแล้วค่ะ นี่ก็เป็นปุกปุยนะคะกับปักเป้ากำลังเล่นกันอยู่นะคะ สวัสดีค่ะ อันนี้เป็นสุภาพสตรีอดีตดิ อดีตสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งนะคะมิเชลโอบามานั่นเอง เออสวัสดี ยินดีต้อนรับนะจ๊ะ ก็ที่นี่ก็อยู่สบายนะอืมดีมากๆเลย ก็มีสองชั้นด้วยกันนะนะ มีชั้นบนกับชั้นล่าง โอ้ยห้องนี้ดูสวยงาม อันนี้น่าจะเป็นห้องนั่งเล่นนะคะ แล้วก็มีเตาผิงไฟถูกตกแต่งด้วยสีแดงแล้วก็รูปภาพ เฮ้ยมีความสวยงามนะ อันเนี้ยถึงรู้สึกว่าแบบมีความหรูเกิดขึ้นอะแบบจากแต่ละห้องที่เราไปเนี่ยมันจะไม่ค่อยตกแต่งแบบหรูหราขนาดนั้นใช่ไหมแต่อันนี้คือแบบเฮ้ยมีความฮารุฮารานะคะ อันนี้น่าจะเป็นห้องข้างๆเมื่อกี้เนอะห้องเมื่อกี้สีแดงค่ะ ห้องนี้สีเขียว ก็คือห้องสีแดงเนี่ยจะเป็นสวัสดีวันอาทิตย์ ห้องสีเขียวจะเป็นสวัสดีวันพฤหัสตังชอบสับสนสองวันนี้วันพุธกับวันพฤหัสอะพุธสีส้มพฤหัสสีเขียว ใช่ปะคอมเมนต์มาบอกหน่อยดิ ห้องนี้สวยค่ะเอ้ย เป็นห้องเหมือนแบบ gala dinner อย่างนี้หรือเปล่า เหมือนแบบมีงานเต้นรำก็จะมาเฉลิมฉลองกันในห้องนี้นะคะ ห้องนี้สวยมาก อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งห้องนะคะ ห้องนี้น่าจะเป็นห้องเอาไว้แบบรับประทานอาหาร เออ ดูแบบว่ากว้างขวางโอ่งอ่าง อ่างโอ่ง เออตกภาษาไทยแล้วเนี่ย ทำเนียบขาวมีห้องทั้งหมด หนึ่งร้อยสามสิบสอง ห้องค่ะ เป็นห้องน้ำ สามสิบห้า ห้อง มี หก ชั้น มีประตูทั้งหมด สี่ร้อยสิบสอง ประตู หนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด หน้าต่าง ทำไมมีหน้าต่างน้อยกว่าประตู ปกติต้องมีหน้าต่างเยอะกว่าประตูปะ อันนี้คือประตูเยอะกว่าหน้าต่าง มี ยี่สิบแปด เตาผิงนะคะ แล้วก็ แปด บันได สาม ลิฟต์ เยอะมากเลยอ่ะ มี หนึ่งร้อยสามสิบสอง ห้องอ่ะ สิบห้า ห้องในทำเนียบขาวที่คุณไม่คิดว่าน่าจะมีนะ ห้องแรกเลยนะคะ ก็คือห้องดนตรีอันนี้ก็ไม่ค่อยน่าแปลกใจเท่าไหร่แม้ เพราะว่าก็มีประธานาธิบดีคนเก่าๆหลายๆคนที่แบบว่าชอบเรื่องของดนตรีนะคะ ก็เลยมีห้องดนตรีอยู่ในทำเนียบขาวด้วย อีกหนึ่งห้องค่ะที่ก็มีเหมือนกันก็คือห้องออกกำลังกาย ห้องฟิตเนสนั่นเอง อันนี้ก็ไม่ค่อยน่าแปลกใจแม้ แต่ก็ไม่ค่อยรู้เท่าไหร่ว่าแบบประธานาธิบดีแต่ละคนจะแบบว่างขนาดที่จะแบบว่ามาแบบฮึบฮึบฟิตเนสอะไรแบบนี้ไหม เฮ้ยห้องนี้สวยจังเลยอ่ะ หูยห้องนี้สวยนี่เป็นนกอินทรีนะคะ อยู่ตรงกลาง นกอินทรีนี่ไม่ได้อยู่บนฟ้านะ เพราะว่านกอินทรีก็คืออยู่ในทะเล คือตังว่าสิ่งที่น่านับมากกว่าประตูหน้าต่างอ่ะ คือน่านับว่าเก้าอี้มีกี่ตัว คือไม่ว่าจะไปห้องไหนก็คือเก้าอี้แบบล้อมรอบตลอดจริงๆ อ่ะต่อไปนะคะ หลังจากเมื่อกี้ที่เราไปห้องฟิตเนสใช่ไหม อันนี้คือทึ่งจริงๆ มีร้านขายช็อกโกแลตอยู่ในทำเนียบขาว คือมันเป็นห้องครัวนี่แหละ แต่มันจะเป็นห้องครัวเพื่อที่จะทำช็อกโกแลตอย่างเดียวเท่านั้นค่ะ นอกจากห้องช็อกโกแลตแล้วเนี่ย ก็ยังมีลานโบว์ลิ่งส่วนตัวด้วย อยู่ในทำเนียบขาวนะ หลังจากลานโบว์ลิ่งไปแล้วค่ะ ไปดูหนังสักเรื่องสองเรื่องดีกว่า มี home theater อันนี้ก็น่าจะไม่ค่อยแปลกใจเท่าไหร่นะ เพราะว่าในหนัง White House Down ก็คือมีช่างไปซ่อม home theater home theater ในทำเนียบขาวเนี่ยมี สี่สิบสอง ที่นั่ง ต่อไปค่ะ ห้องแผนที่ คือห้องนี้เนี่ยนะจะเป็นห้องที่รวบรวมแล้วก็เก็บแผนที่ต่างๆนะคะ เอาไว้ในห้องนี้ก็เลยเรียกว่าห้องแผนที่นั่นเอง ต่อไปค่ะ ห้องจีน หรือว่า China Room ปกติเราเป็น China Town ใช่ไหม อันนี้เป็น China Room ก็คือมันจะออกแนวแบบว่าตกแต่งจีนๆหน่อย แบบว่าพรมจีน กระเบื้องจีนอะไรแบบนี้นะคะ นี่แหละค่ะ คือการเยี่ยมชมนะคะ ทำเนียบขาวของเราในวันนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณบารัค โอบามา แล้วก็มิเชลโอบามา ที่อุตส่าห์มานั่งคุยกับเรา แล้วก็พาเราเที่ยวทำเนียบขาวแบบนี้นะคะ ตอนนี้พระอาทิตย์ลับขอบฟ้า <laughs> หมดเวลาสนุกแล้วสิ หมดเวลาสนุกแล้วสิ โอ้ยยังไม่อยากไปเลย โอ้ยใช่ใช่ยังไม่อยากไปเลย ขออยู่เล่นต่ออีกหน่อยได้ไหม <laughs> อันนี้คือแบบเสียงเด็กทารกหัวเราะไง เด็กทารกที่เป็นพระอาทิตย์อ่ะ เจอกันใหม่ บ๊ายบาย